ค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะคะ เข้าไปเปิดบลูทูธที่นาฬิกาของเราก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดที่โทรศัพท์ด้วยนะคะ เขาก็จะให้อนุญาต อันนี้นะคะ ไปที่แอปตัวนี้นะคะ ค้นหาอุปกรณ์นะคะ เขาก็จะขึ้นว่า X19 Pro นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ สไลด์ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ รอเขาค้นหาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเจอบลูทูธนาฬิกาของเรานะคะ แล้วก็เชื่อมหากันได้เลย เขาก็จะขึ้นคำว่าจับคู่ เราก็กดไปที่จับคู่นะคะ อนุญาตทุกอย่างให้เข้าถึงแอปค่ะ เราก็ตั้งค่าตรงนี้นะคะ Shopee เสนอหน้ามาอะไรตอนนี้เนี่ย เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ค้นหาอุปกรณ์ นี่ ก็คือนี่นะคะ ค้นหาจากโทรศัพท์ได้นะคะ ใครที่ขี้ลืมก็ใช้ตรงนี้ได้ว่านาฬิกาอยู่ตรงไหน โทรศัพท์อยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้การแจ้งเตือนนะคะ การแจ้งเตือนเปิดให้หมดเลย ถ้าใครไม่ใช้อะไรก็ปิดได้เลยนะคะ อย่างเช่นแอปนี้ไม่ใช้ แอปนี้ไม่ใช้ ไม่ใช้ เปลืองแบตนะคะ ปิด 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 แล้วก็จะเปิดแต่ Facebook Line IG เท่านั้นนะคะ IG Instagram เท่านั้น เห็นไหม แล้วก็ไปที่กำหนด โอเค ตั้งเสร็จแล้ว เรียบร้อย แล้วก็เนี่ยค่ะ วัดการนอนก็ตั้งเวลาในแอป ลองเล่นดูนะคะ แล้วก็ตั้งภาษาในนี้ได้เลย ภาษาไทยนะคะ กดไป เขาก็จะเปลี่ยนภาษาให้เลยนะคะ ส่วนการตั้งค่าการโทรนะคะ เข้าไปที่บลูทูธโทรศัพท์ของเราค่ะ เนี่ยมันก็จะขึ้นอุปกรณ์ อันนี้เป็นการโทรนะคะ เขาก็จะเชื่อมบลูทูธ2อันแล้ว ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่นาฬิกาของเรานะคะ นี่นะคะ Facebook Line IG นะคะ แจ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็โทรออกนะคะ ก็โทรได้เลยนะคะ ใครที่ใส่นาฬิกาอยู่ โทรไปได้เลย โทรออก นี่ โทรได้เลย ฟังเพลงก็ได้นะคะ ฟังเพลงใน YouTube เสียงก็จะออกจากนาฬิกานะคะ อ่านแชท นี่อ่านแชทได้นะคะ หรือไม่ถ้าอยากจะลบแชทนะคะ ลูกค้าก็กดค้างตรงนี้นะคะ แล้วมันก็สามารถลบแชทได้นะคะ โอเค